อ่าผมจะบอกให้นะจริงๆทีมงานก็สั่งเดินนะตั้งแต่นานแล้วน้องมันเดินไม่ค่อยเข้า
วิ่งอย่างเดียว พอเราไม่ถอยมันถอย
อิทธิพลเป็นไงภาคนี้ยาก
ต่อยยากเหลือเกินครับหนีอย่างเดียววิ่งเลยครับ
ยาก ยากเลย
วิ่งหนีกว่าผมอีกต่อยเยอะกว่าผมอีก
อ่า โอ้วันนี้ถือว่าผิดผิดฟอร์มนะ
ฟอร์มครับ
เออเพราะว่าเรานี่กลับมาถอยนะเจอเขาชิงถอยก่อนนี่เรียบร้อยเลย ต้องบอกว่าแพ้มวยทรงถอย
ใช่ครับ ยืนแรกไม่กลัวแล้วครับ
อ่า
พอถอยนะ
ผิดพลาดลูกไหนอ่าลูกที่ผิดพลาดเลยที่ตัวเองคิดว่า
ไป จับแข้งขวาเลยครับ
โดนดักเตะด้วย
ใช่ครับ
ก็คือไปเสียเปรียบในช่วงแรกๆอ่ะพอมันเป็นมวยชิงแชมป์มันเขานับหนึ่งสองสามมันคะแนนไง
ใช่ครับ
หลังจากนั้นก็ต่อยยากเลยน้อง โอ้โหอยากขอโทษใครบ้างไฟนี้
ขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนเลยครับไฟนี้ต้องให้ผิดหวังครับ กลับไปตั้งใจซ้อมใหม่ครับ
เอาใหม่เนาะ สู้ๆไอ้น้อง โอเคครับก็ไปพลาดก่อนนะต้องยอมรับด้วยว่าเพชรสมัยเองก็หนึ่งในตองอูอ่ะต้องบอกอย่างเงี้ยอ่าแต่วันนี้ดูเสียเปรียบน้ำหนักเลยก็เลยไปเป็นรองอ่าเสียเปรียบน้ำหนักไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าน้ำหนักมากหรือน้ำหนักน้อยกว่านะครับ เสียเปรียบน้ำหนักในที่นี้หมายถึง อ่าเอาถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> เอาสิเอาสิอ่าพี่ป๊อปพี่ป๊อปพี่ป๊อป เดี๋ยวไปดูไปฟังเสียงแชมป์กันครับไปฟังเสียงแชมป์กันครับเพื่อนๆครับ